สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Birdie Chalidy 68 อีกแล้วนะคะ และวันนี้นะคะก็เป็นคลิป Reaction นะคะ คลิปสุดท้ายในโปรเจกต์นะคะ Indie Camp นะคะของน้องๆนะคะ BNK48 แล้วก็ CGM48 นั่นเองนะคะ และเพลงสุดท้ายนะคะก็เป็นใครไปเลยไม่ได้นะคะ นั่นก็คือน้องวีรยาจาก BNK48 นั่นเองนะคะ แล้วก็เพลงของน้องนะคะก็มีชื่อว่า Beg the Stars นะคะ หรือว่าอยากขอดาวนั่นเองนะคะ ก็เพลงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่เราอยากฟังมากๆนะคะ เพราะว่า ตอนที่น้องทำในโปรเจกต์อะเนาะตอนที่เราดูเนี่ยนะคะ น้องมีความที่ ไม่ค่อยถนัดในเรื่องของการใช้โปรแกรม หรือว่าในเรื่องของการแบบคือน้องเนี่ยดีดกีตาร์เป็นร้องเพลงเพราะเนาะแต่ว่าน้องเนี่ยแบบไม่เคยใช้พวกแบบโปรแกรมที่จะเอามาทำ demo สักเท่าไหร่ใช่ไหมเวลาแบบดูไปแล้วแบบเป็นกำลังใจให้น้องมากๆนะคะ เพราะว่าแบบเห็นว่าเครียดมากๆเนาะแบบทำยังไงมันก็ไม่ได้ไม่ลงตัวสักทีอะจนแบบออกมาเป็นเพลงได้แล้วนะจ๊ะเก่งมากตะวีนะคะ ยังไม่ได้ฟังนะแต่ขออวยก่อนนะ เก่งมากเก่งมากนะคะทำให้มันสำเร็จมาจนเป็นทุกวันนี้ได้ก็คือสุดยอดแล้วเนาะ แล้วก็อยากดูว่ามันจะออกมาเป็นยังไง เพราะว่าเท่าที่เราฟังอะมันก็เป็นเพลงหนึ่งเพลงที่ค่อนข้างที่จะคลั่งรักพอสมควรอะไรอย่างนี้ มีคนแอบแซวว่าแต่งให้น้องฟอนหรือเปล่าหรือยังไงนะ แต่นี่ไม่ได้เรืออะไรนะจ๊ะก็คือแบบว่า อีกใจหนึ่งอ่ะก็ชอบวีจี้เหมือนกัน แล้วก็วีฟอนก็น่ารักนะ มันก็แบบได้ทั้งหมดอะนะวียากินกับอะไรก็อร่อยนะ เป็นความแบบ เด็กผู้ชายนะ <laughs> ความจริงน้องก็เป็นเด็กผู้หญิงนะทุกคนพอแล้วเมาเยอะเกินเรามาเข้า react เพลงกันดีกว่านะคะว่าเพลงนะคะ Break the Star หรือว่าอยากขอดาวเนี่ยจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ Let's go มาโทนฟิล์มอีกคนแหละ นะมีความแบบเป็นกรอบเหมือนแบบเป็นรูปกล้องฟิล์มนะคะ
ปาดาปาดาดา
เอา เต้าวีไปเที่ยวไหน mood ดีอยู่นะแบบไปเที่ยวที่เดียวกับพี่ฟอปะเนี่ย
ฝันในคืนนี้ยังคงเหมือนเดิมและดวงดาวคงไม่เพิ่มเติม
เสียงเป็นน้องวีมากเลยอะ
ฉัน เฝ้ามองดาวจากมุมนี
คือ้วีแต่งตัวแบบเนี้ยก็ยังดูแบบดูเป็นเด็กผู้ชายอะ
ฉัน อยากจะขอดวงดาวพร่างพราวสุขสกาวมากกว่าที่เคยขอได้ไหมฉันอยากขอดาว อาจเพราะในคืนนี้มีเธอข้างกันเป็นความฝันที่ฉันไม่เคยอยากจะคิดเลยจะมีโอกาสแบบนี
น่ารักจัง ได้ feeling แบบเหมือนที่เดียวกับพี่โฟปะ
้
ที่มันเป็นเขื่อนอะหรือว่าอาจจะคนละที่กันนะไม่แน่ใจ
ขอได้โปรดขอวอนช่วยฉันทีให้คืนนี้เป็นคืนที่ดี ทำแบบนี้กันไป
ดูแบบเหมือนไปเที่ยวกับแฟน <laughs> ฮะเมื่อกี้น้องตัว
ในค่ำคืนที่มีเราสองคน
อันนี้เป็นน้ำตก ใครเติมปากนิดนึงไหมวี
ฟ้าที่เคยมืดมนก็เปลี่ยนไป และวินาทีที่เธอส่งยิ้มมาทำไมมันช่างงดงามกว่าสิ่งไหน
เออแบบ feeling แบบแฟนไปเที่ยวกับแฟนเวอร์
ฉันอยากจะพูดคำนั้นออกไป สายลมและแสงดาวช่วยพัดพาความลับข้างใน
อุ้ย ภาพสวยนะ
ที่ฉันไม่เคยจะพูดออกไป
feeling เหมือนแบบอัด vlog ไปเที่ยวกับแฟนนะเธอ
ให้เธอ รู้ ขอเพียงแค่เธอ หันมาและกุมมือฉัน
นี่คือถ่ายฟิล์มจริงปะ
ไว้ ฉันขอสัญญาว่าเธอจะไม่เสียใจ
ไม่น่าจะถ่ายวิดีโอแล้วก็เอาแบบฟิลเตอร์มาใส่เนาะ
ฉันไม่เคยจะขออะไรจากดาวแต่หากในคืนนี้ดวงดาวฟังอยู่
อยากมี feeling นี้มั่งอ่ะนั่งแบบนั่งรถเที่ยวอ่ะ
ฉันแค่อยากจะขอให้ดาวช่วยรั้งเธอไว้นานๆ
แบบอยากอยู่กับเธอนานๆอยากขอดาวว่าเออล้างเธอไว้หน่อยฉันอยากอยู่ตรงเนี้ยมันเป็น moment ที่ดี เออเริ่มหวานแล้วนะลูก
นั่งอยู่ใต้ของเงาแสงจันทร์ขอตะวันและลมทักทายฉันไม่อยากให้เธอต้องจากไปไหน
ฟิลเตอร์แฟนสาว
เมื่อมองไปบนฟ้าดวงดาวมากมายเห็นมันคล้ายดวงดาวคู่หนึ่ง
แล้วสุดท้ายเธอก็จะกลับมาเป็นเด็กผู้ชายอยู่ดีนะวิริยา
ที่ฉันนึกถึงเพียงเธอกับฉัน ในค่ำคืนที่มี
อ่ะทาปากแล้ว
เราสองคน
<laughs>
ฟ้าที่เคยมืดมนก็เปลี่ยนไป
เฮ้ยฉันชอบมูดนี้ แบบละอองฝนเบาๆกลางร่มใสอ่ะน่ารัก
และวินาทีที่เธอส่งยิ้มมาทำไมมันช่างงดงามกว่าสิ่งไหน
โอ้ยฉันชอบ feel แฟนเวอร์เขินดูแล้วเขินอะ
ฉันอยากจะพูดคำนั้นออกไป สายลมและแสงดาวช่วยพัดพา
แต่คือจังหวัดเลยเธอน่าเที่ยวมากเลยอ่ะ
ความลับข้างใน ที่ฉันไม่เคยจะพูดออกไป
น่าไปตามโรย
ให้เธอรู้
เขื่อนที่ไหนอ่ะ
ขอเพียงแค่เธอ หันมาและกุมมือฉันไว้ ดาวคู่นี้ก็คงจะไม่เหมือนใคร ฉันไม่เคยจะขออะไรจากดาวแต่หากว่าในคืนนี้ดวงดาวฟังอยู่ฉันแค่อยากจะขอให้ดาวช่วยรั้งเธอไว้นานๆฉันไม่เคยจะขออะไรจากเธอ
นะ เพลงมันมี feel แบบเหมือนดีดกีตาร์จีบสาวอยู่เหมือนกันนะ เออ มันต้องวันเขื่อนนี่แหละทุกคนแต่เขื่อนอะไรก็ไม่รู้
แต่หากว่าในคืนนี้เธอยังฟังอยู่
เขาน่าจะมีบอกนะ หรือเปล่าไม่มีใครรู้คอมเมนต์บอกทีนะคะ
ฉันแค่อยากจะขอให้เธอ นั้นอยู่กับฉัน
อ้าวเมื่อกี้เห็นอะ feel แฟนเวอร์
ตรงนี้
จินเวอร์ feel แฟน ดีน่ารัก หุย น่ารักไม่ไหว เป็นแบบ mood แบบ feel แฟนเวอร์ทุกคน MV ก็คือแบบ อบอุ่นหัวใจอ่ะเธอแบบว่าเหมือนเธอไปเที่ยวกับแฟนอ่ะแล้วเธอก็อัดแบบอัดคลิปอะไรอย่างงี้แบบ แฟนถ่ายเราแบบทำนู่นทำนี่น่ารักอะไรอย่างงี้เป็นวีรยาเวอร์ชั่นเด็กผู้ชายที่มีฟิลเตอร์แฟนสาวซ้อนทำอีกทีหนึ่งคือบางช็อตน้องก็คือน่ารัก feel แฟนแบบโอ้เด็กอะไรนะแฟนสาวผู้น่ารักแต่บางมุมเธอก็เป็นเด็กผู้ชายอยู่ดีอะค่ะคุณวีขา นะคะแล้วก็เพลงแบบเสียงก็คือเป็นเสียงแบบเสียงน้องเลยคือฟังแล้วเราก็จะรู้เลยว่าเนี่ยเสียงวีรยานะจ๊ะเนี่ย ได้ยินเสียงก็จะแบบนึกออกเลยเนาะเป็นเสียงที่ค่อนข้างมีเอกลักษณ์มากๆนะคะสำหรับดนตรีก็ฟังง่ายๆฟังสบายๆเพราะว่า น้องเนี่ยไม่ได้แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะไม่ได้มีความ advance ในการแบบอะไรเงี้ยคือน้องบอกในไลฟ์ว่าน้องอะรู้คอร์ดกีตาร์แบบไม่ได้เยอะหรือขนาดนั้นแบบไม่ได้มี pattern การแต่งเพลงที่มันแบบอะไรขนาดนั้น มันก็เลยจะได้ feel ของการแบบเหมือนเขาเรียกอะไรดีดกีตาร์จีบสาวทุกคนที่แบบว่าคอร์ดแบบคอร์ดชิลๆอะไรอย่างนี้เนาะเพราะฉะนั้นเพลงที่ออกมามันก็เลยเป็น feel แบบที่มันแบบดูชิลๆดีนะซึ่งแบบมันเหมาะกับการอย่างเหมือนในเพลงเลยคือแบบเปิดบนรถฟังตอนแบบขับรถไปเที่ยวอะไรเงี้ยทุกคนมันก็แบบน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยหรือแบบอันเนี้ยเอาส่งจีบสาวก็ได้อยู่เนาะโอ้เป็นการบอกว่าแบบเฮ้ยฉันอยากอยู่กับเธอนานๆอะไรเงี้ย feeling มันน่ารักนะจ๊ะ ก็อยากจะฝากบอกน้องวีนะลูกนะว่าเอ้ยทำได้นะออกมาได้น่ารักมาก MV ก็คือแบบน่ารักค่ะฉันชอบ feel เนี้ย feel MV แบบเนี้ยมันแบบ มันดูเป็นธรรมชาติแล้วออกมาก็เข้ากับเพลงมากๆตอนแรกอะคิดว่าน้องจะทำแบบอะไรนะเป็นแบบกลางคืนที่แบบนั่งมองดาวมองฟ้าอะไรอย่างงี้ออกมาเป็นแบบ feel ท่องเที่ยวก็ดีแล้วก็แบบสถานที่สวยมากนะคะใครรู้ว่ามันคือที่ไหนคอมเมนต์บอกทีนะถ้าเกิดมีโอกาสก็อยากไปตามรอยมันแบบ feeling แบบเขื่อนอะไรสักอย่างไหมทุกคนมันน่ารักดีเป็นสถานที่สวยๆนะ แล้วก็อะไรอีกอะ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะก็เป็นแบบเพลงแบบเป็น feel เพลงที่แบบฟังสบายๆฟังง่ายๆนะคะก็เหมาะกับการปั่นวิวอีกแล้วนะรู้สึกว่าเพลงในโปรเจกต์ Indie Camp เซตของทุกเกือบทุกเพลงอะเป็นเพลงที่แบบฟังง่ายๆฟังสบายๆไม่ได้เป็นเพลงที่แบบหนักหน่วงจนเกินไปหรือแบบ เรื่องของพี่ฟออะไรเงี้ยก็หนักอยู่นะแต่ว่าก็เป็นเพลงที่แบบเขาเรียกว่าสไตล์ที่มันแบบฟังซ้ำได้เรื่อยๆอ่ะไม่ใช่เพลงที่แบบเราจะต้องคิดมากกับมันอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าประทับใจนะจ๊ะ ก็สำหรับนะคะโปรเจกต์ Indie Camp นะคะคลิปก็เป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะใครที่ยังไม่ได้ดูดี React ในเพลงของคนก่อนหน้าๆนะคะทั้ง5คนที่ผ่านมานะคะก็ฝากไปชมด้วยนะคะถ้าเกิดใครได้ชมแล้วก็ฝากคอมเมนต์นะคะกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้ดีด้วยนะคะอย่างที่บอกว่าคลิป React ของเราเนี่ยก็คือไม่ได้ตังค์ จาก YouTube อยู่แล้วนะคะแล้วก็โดนเขาเรียกนะ copyright claim นะคะจากทางน่าจะเป็นช่องแหละของทาง I am เนี่ยอยู่แล้วนะคะก็คือขึ้น copyright claim ใน list ของนี่เนี่ยทุกอันไปเรียบร้อยแล้วนะคะตั้งแต่ลงเลยเพราะฉะนั้นดีไม่ได้ตังค์อยู่แล้วแล้วดีก็ไม่ได้เปิดระบบรับเงินจาก YouTube อยู่แล้วด้วยนะคะที่ทำเนี่ยก็อยากจะช่วยน้องๆโปรโมทเพลงนะคะว่าเรารู้สึกยังไงแล้วเราก็อยากบอกน้องๆว่าเราภูมิใจนะคะกับสิ่งที่น้องๆทุกคนทำนะแล้วก็ออกมาเยี่ยมมากๆเลยนะคะโดยเฉพาะเจ้าวีนะเก่งมากเลยลูก ทำได้แล้วนะคะก็ขอนะคะฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ดีด้วยนะคะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่ถ้าเกิดมีเพลงอะไรออกมาอีกก็เดี๋ยวได้เจอกันอีกแน่นอนค่ะบ๊ายบาย